โดนโอ้ยใช้ได้ โอ้ โดน สวัสดีครับน้าปืนชูการ์แมนฟิชชิ่งนะครับวันนี้จะมาตกปลาหมาย เป็นคลองนะครับ คลองสาธารณะนี่แหละ มีโปรตีเยอะ วันนี้น้าปืนจะมาลองเหยื่อใหม่นะครับ อึ่งโอดิน เบ็ดเบอร์หนึ่ง องศานี่องศาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีผลงานไหมนะครับโอเคไป จะได้ โอ้ย โอ้โห ตัวใหญ่ก็ชอบครับ อึ่งโอดิน โอ้โห ใจหายใจคว่ำ นึกว่าหลุด อุ้ย นี่ เจ็ดขีด มีเจ็ดขีดแน่ครับตัวนี้ สัตว์อึ่งโอดินเต็มคอ โอ้โห โอเค very good ขอบคุณครับ โอ้ โอ้ ผลงานเจ้าอึ่งโอดินนะครับ โอ้เต็มคอ โอดินมีสามสีมีสีเขียวขี้ม้าสีน้ำตาลแล้วก็สีเงินนะครับ เอาไว้ปราบช่อนไซนี่โดยเฉพาะ ขนาดสามเซนนะครับน้ำหนัก หกจุดห้า กรัมเบ็ดเบอร์หนึ่ง รับประกันความมัน โอเคครับผมครับ โดด นี่ ฟึบ เต็มปากเลยนะจ๊ะ อึ่งโอดินนะ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ปาบช่อน น้อยๆกัดดีมากทั้งเล็กทั้งใหญ่โดนหมด โอเคครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ ติดไม้ นั่นปลาก็ติดอยู่ มันไปพันไว้ <laughs> งานงอก เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ล่วงหรือเปล่า จะล่วงหรือจะล่วง จะแก้ไม่ถึง โอ้ย ทุลักทุเลสุดๆโอ้ยหลุด สุดๆอึ่งโอดินนะครับ นี่ จะเป็นลม อะไรวะเนี่ย โอเค ขอบคุณครับ